สวัสดีครับผมร้าน JEK Suspension นะครับอ่าวันนี้นะครับจะเป็น Fortuner นะครับ Fortuner TRD นะครับก็เคยเปลี่ยนช่วงล่างนะครับเปลี่ยนช่วงล่างไปแล้วนะครับเปลี่ยนกับผมนี่แหละนะครับเมื่อประมาณสักสามปีที่แล้วนะครับแล้วปรากฏว่าเฮ้ยอยากจะลองยี่ห้ออื่นดูบ้างนะครับวันนี้ก็เลือกเปลี่ยนเป็นชุดโช้คของตัวหน้า Tune Series นะครับหน้า Tune Series หลังเป็น Piggyback Bypass นะครับ สองจุดห้า แล้วก็สปริงหลังนะครับเลือกจับเป็นสปริง Ozy Standard นะครับความสูงเท่าเดิมนะครับจะปรับสูงจาก TRD นะครับเป็น standard ทั่วไปนะครับผมก็อยากจะได้ความแน่นๆ นิ่งๆ firm ๆนะครับเวลาเราใช้ความเร็วหรือว่าที่คันนี้นะครับเขาอยู่ชลบุรีนะครับก็จะมีทางมอเตอร์เวย์เนี่ยจะมีทางแบบ ลูกคลื่นเยอะพอสมควรนะครับหรือคอสะพานเพราะว่าพี่เขาใส่อย่างเดียวเลยโดดจัมป์นะครับขับเร็วนะครับก็จะเลือกเป็นชุดนี้เลยโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดู อ่ะตัวนี้นะครับผม ข้างหน้าจะเป็น Tune Series สองจุดห้า นะครับผมสามารถปรับอ่า rebound ได้ปรับ compress ได้นะครับมี sub tank นะครับแล้วก็ตัวโช้คนะครับอ่าตัว Tune Series ตัวนี้ก็คือมาพร้อมสปริงแล้วก็สามารถที่จะอ่าปรับ standard ได้สูง สองนิ้วได้นะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัวโช้คค่อนข้างใหญ่พอสมควรครับ sub tank มาเริ่มเลย นะครับปรับนุ่มปรับหนึบได้แปดระดับสำหรับ compress rebound นะครับอ่าปรับได้อีกแปดระดับตัวนี้ก็จะเป็นชุดอุปกรณ์ยึด sub tank สำหรับด้านหน้านะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือชุดเลื่อนกันโคลงนะครับตัวนี้นะครับเราต้องใส่ถ้าไม่ใส่นะครับกันโคลงจะเบียดกับตัวชุดโช้คนะครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับพร้อมอุปกรณ์ เรียบร้อยเลยนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็น Piggyback Bypass นะครับผมก็จะมีตัวแท้งแยกออกมาก่อนนะครับตัวแท้งจะ เป็นเอ่อตัวเก็บน้ำมันนะครับก็คือจะปรับนุ่มปรับหนึบไม่ได้ที่ปรับได้ก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมช่วงบายพาส ปรับ อ่าจะอยู่นี้อาจจะปรับอยู่ประมาณเบอร์สิบสอง เบอร์สิบสองล้านสิบสองนะครับประมาณนี้นะครับผมโอเค ตัวข้างหลังตัวนี้ทำมาค่อนข้างสวยครับงานอ่า ข้างหลัง สองจุดห้า กระบอกใหญ่นะครับเปิดซ่อมแซมได้นะครับเปิดซ่อมแซมได้ทั้งสองตัวทั้งหน้าและหลังนะครับผมอันนี้จะเป็นบูชยึด ด้านบนนะครับ สปริงนะครับสปริง standard จับคู่กับสปริง Ozy นะครับความสูงเท่าเดิมนะครับเบอร์ห้าศูนย์ห้านะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราจะติดตั้งในชุดนี้เลยทั้งชุดนะครับใส่ใน Fortuner TRD คันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทรงรถเนี่ยจะสูงประมาณไหนนะครับ feeling จะเป็นยังไงบ้าง นิ่งหนึบกระชับขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวติดตามชมจากทางเจ้าของรถนะครับผมโอเค
ตอนนี้ค่ากลางหมดใช่ไหม
ค่ากลางพี่ข้างหลังก็ compress สิบสอง rebound สิบสองแล้วข้างหน้า compress สี่ rebound สี่
เงียบกว่าเดิมนะ
ครับ
ตอนแรก
มัน
ตอนแรกมันจะปุ๊บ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 อยู่นะ
อ๋อค้างเลยใช่ไหม
อ่า เนี่ยตามรอยต่อนะมันจะดังเลยแหละ
อืม
เออ
นิ่งขึ้นไหม
ตั้งกันเลยอ่าอ่า กว่าเดิม
ของเดิมเวลาเวลายุบปุ๊บมันยุบมันยุบเร็วดีดแรงใช่ไหม
<laughs> ที่เกียจตัวนะ เออเออเออ
นี่ค่อยๆลงนะ
เพราะว่า ออฟตี้มันตึงๆอ่ะ
อืมมันจะขึ้นขึ้น เก็บเนียนนะ
อืม
ก็ได้
ไม่ตึงเหมือนตอนแรก
อืม
ตอนแรก มันแค่นี้เนาะ
อ่าอ่า
แต่ถ้าทางนั้นมันก็นิ่งดีนะเพราะว่ารถมันต่ำใช่ไหม
อืม ครับครับ
อันนี้ก็ไม่ไม่ย้วยนะพอสูงขึ้นมา
ครับ
ต้องนวดสปริงไปอีกหน่อยใช่ไหมล่ะ
ก็สักพักหนึ่งครับพี่ประมาณสักสองพันโลประมาณนี้
ตอนนวดสปริงไปอีกมันก็จะ นิ่ง
นุ่มกว่านี้หน่อยหนึ่ง
นุ่มอีกหน่อย
ห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้
นึกว่าขนาดนี้พอดีเปล่าหรือก็
พอดีครับผมว่าพอดีนะกำลังดีแต่ว่าทีนี้มันขึ้นอยู่กับการใช้งานของพี่เดี๋ยวพี่มาลองขับเดี๋ยวผมตั้งศูนย์ก่อน
ว่าพอดีใช่ไหม อ๋อไม่เป็นไรพี่ได้งานก็ได้แต่แต่พี่ไว้หน้าก็นั่งกันได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าไงมันพี่ปรับได้อยู่
อ่า อ่า
อ่า อันนั้นตรงนี้เลยนะเออ
อ๋อกระแทกใช่ไหม
อ๋อ
เด้งยุบยับ แบบเด้งยุบดีดนี่ใช่ไหมก็พอวิ่งได้ตรง อ่าโอเคครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับ Fortuner TRD นะครับผมคันนี้อ่าปรับความสูงเป็นความสูงทั่วไปนะครับ standard นะครับใส่ชุดโช้คของ Profender รุ่น Tune Series นะครับ Tune Series สองจุดห้า นะครับปรับ rebound ได้ปรับ compress ได้ข้างหน้าเป็น sub tank นะครับผมแล้วก็ข้างหลังนะครับเป็น piggyback แบบ bypass นะครับอ่าสามารถปรับ rebound compress ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มี sub tank ด้วยครับไปลองรถมาแล้วลูกค้าค่อนข้างที่จะ มีความพอใจนะครับในเรื่องของความนิ่งความแน่นนะครับใช้ความเร็วมั่นใจขึ้นนะครับขึ้นคอสะพานโดดจ้ำคอสะพานปุ๊บเนี่ยรถค่อนข้างที่จะมีความนิ่งความกระชับ มากขึ้นนะครับ แล้วก็พวกรอยต่อถนนทางขรุขระเก็บซับได้เนียนขึ้นนะครับ ลูกค้าค่อนข้างที่จะ happy มากๆนะครับสำหรับชุดโช้คชุดนี้นะครับ ชุดโช้คชุดนี้นะครับอ่าราคาก็อยู่ประมาณสัก แปดหมื่นกว่าบาทนะครับ แปดหมื่นแปดพัน ประมาณนี้ ยังไม่รวมสปริงหลังนะครับ คันนี้ใช้สปริงหลัง Ozy อีก เก้าพัน นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่อยากสนใจชุดโช้คชุดนี้นะครับ อยากสุดนะครับผมสามารถโทรมาปรึกษาผมได้นะครับ ร้านผมนะครับ JEK Suspension นะครับ อยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งถนนบางแวกจรัญสิบสาม เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ